เราไปแอบดูกัน พี่วายุทำอะไรแต่เช้าเลย โอ้โหเขาทำตุ๊กตุนนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปเปิดไฟก่อนนะ มันมืดเกินไป นี่เรากลับมาแล้ว เปิดไฟแล้ว นั่น ทำมาลอยฟ้ามานี่เลยค่ะ เขาทำตัวอะไรอยู่อะ เรามาแอบดูกันเนาะ นี่ อันนี้ที่เสร็จแล้วนะคะ ดู มีเยอะแยะเลย มีเป็ด มีอะไรนะตัวสีแดง มีสิงโต มี ไดโนเสาร์ด้วย เยอะแยะไปหมดเลย แล้วดู นี่เขาทำอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีใครรู้หรอกว่าหนูจะทำอะไร
เขาทำอะไรนะทุกคน เริ่มมีอะไรงอกออกมาแล้ว อ๋อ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 
มีอะไรกันเนี่ย
เนี่ยนี่ตัวอะไรลูกหัวป่าสักอะไรอะ
คน
คน
โอ้โห สรุปแล้วเขาทำคนทุกคน ให้เขาทำไปก่อนนะคะ ดูสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนเขากำลังจะเสร็จเนาะ รู้สึกว่าเขาจะแบบตั้งใจมากเลยค่ะ โอ้โห เราไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมานะคะ ทุกคน เรากลับมาดูกัน เขาถึงไหนแล้ว โอ้โห มีการใช้อุปกรณ์นะคะ นี่ทำตัวอะไรอะคะ
คน
คน อันนั้นคือทำอะไรอยู่อะคะ เสื้อผ้าเหรอคะ ไหนหันหน้ามาให้ดูเลยค่ะ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ค่ะ
จะยากหน่อยนะ เพราะมันต้องบี้ก่อน ไปก็ทำลายเสื้อ
โอ้โหทำลายเสื้อด้วยสุดยอดทุกคน นะเขากำลังทำตาอยู่ทุกคน กาวไม่ค่อยเหนียวลูก เสร็จหรือยังคะ
แล้ว เรียบร้อย
ไหนเราโชว์สิล่ะ ตัวที่สำเร็จอะค่ะหันหน้ามาโชว์สิ โอ้โห โอ้โห ไหนไหนโอ้โหใช้ได้อันนี้คือตัวอะไรทุกคนลองทายกันดูนะคะ ฝากติดตามช่องวายุวาโยด้วยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย